สวัสดีค่ะนักเรียน คาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ โดยคุณครูปัทมาธีระทวีสุขค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำสรรพนามค่ะ เด็กๆหลายคนคงเรียนกันมาแล้วนะคะสำหรับคำสรรพนาม ก่อนอื่นเราไปดูความหมายของคำสรรพนามกันเลยค่ะ ความหมายของคำสรรพนามก็นะนะคะ ก็คือคำที่หมายถึงคำที่ใช้แทนคำนามค่ะ มีไว้เพื่อไม่ให้เรากล่าวคำนามนั้นซ้ำอีกนะคะ ทีนี้เรามาดูชนิดของคำสรรพนามกันค่ะว่ามีกี่ชนิดนะคะ ชนิดของคำสรรพนามนะคะ มีทั้งหมดหกชนิดด้วยกันค่ะ หกชนิดนะคะ ชนิดแรกคำสรรพนามใช้แทนบุคคล หลักภาษาเรียกว่าบุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนาม ชนิดที่สองคำสรรพนามชี้ระยะ บางตำราก็บอกว่าเป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ หลักภาษาเรียกว่า นิยมสรรพนาม นิยมสรรพนาม ชนิดที่สามคำสรรพนามบอกความไม่เจาะจง หรือบอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจง หลักภาษาเรียกว่า อนิยมสรรพนาม อนิยมสรรพนาม ชนิดที่สี่คำสรรพนามใช้ถาม ทางหลักภาษาเรียกว่า ปริจฉาสรรพนาม ปริจฉาสรรพนาม ชนิดที่ห้าคำสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ บางตำราก็เรียกว่าสรรพนามแยกฝ่าย ทางหลักภาษาเรียกว่า วิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนาม ชนิดที่หก คำสรรพนามเชื่อมประโยค หลักภาษาเรียกว่า ประพันธสรรพนาม ประพันธสรรพนาม แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูว่าแต่ละชนิดใช้อย่างไรค่ะ เริ่มจากชนิดแรกนะคะ คำสรรพนามใช้แทนบุคคล หรือหลักภาษาเรียกว่า บุรุษสรรพนาม หมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ที่พูดด้วย และผู้ที่พูดถึงค่ะ แบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกันก็คือ สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ใช้แทนตัวผู้พูดค่ะ เช่นคำว่าผม คำว่าฉัน คำว่ากระผม คำว่าดิฉัน หรือคำว่าอาตมา ข้าพระพุทธเจ้า เป็นต้นค่ะ ขึ้นอยู่กับฐานะและตำแหน่งของบุคคลนั้นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กระผมชื่อนายปัญญานิรันดร์กุล กระผมชื่อนายปัญญานิรันดร์กุล คำว่ากระผม เป็นคำสรรพนามชนิดบุรุษสรรพนามค่ะ และเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง คือใช้แทนตัวผู้พูดค่ะ ต่อไปเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สองค่ะ ใช้แทนตัวผู้ฟังหรือผู้ที่เราพูดด้วยค่ะ ใช้แทนตัวผู้ฟังหรือผู้ที่เราพูดด้วยค่ะ อาจจะใช้คำว่าคุณ เธอ หรือท่าน อย่างนี้เป็นต้นขึ้นอยู่กับฐานะและตำแหน่งของบุคคลนั้นๆ เช่นเคยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะไปเที่ยวที่ไหนครับ คุณจะไปเที่ยวที่ไหนครับ คำว่าคุณเป็นคำสรรพนามชนิดบุรุษสรรพนาม และเป็นสรรพนามบุรุษที่สอง ใช้แทนคนที่เราพูดด้วยค่ะ ต่อไปเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สาม ใช้แทนผู้ที่เราพูดถึงหรือกล่าวถึงค่ะ อาจจะใช้คำว่ามัน คำว่าท่าน คำว่าเขา หรือคำว่าพระองค์เป็นต้นค่ะ ขึ้นอยู่กับฐานะและตำแหน่งของบุคคลนั้นๆ เช่นเดิมค่ะ ตัวอย่างเช่น เขาจะมาด้วยหรือเปล่า เขาจะมาด้วยหรือเปล่า คำว่าเขาเป็นคำสรรพนามชนิดบุรุษสรรพนาม และเป็นสรรพนามบุรุษที่สามค่ะ ซึ่งเป็นการคุยกันระหว่างบุคคลสองคน ถามถึงเขาว่าจะมาด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคำว่าเขาในประโยคนี้จึงเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สามค่ะ ต่อไปมาดูชนิดของคำสรรพนามชนิดที่สองค่ะ คำสรรพนามชนิดที่สองคือคำสรรพนามชี้ระยะค่ะ หรือทางหลักภาษาเรียกว่านิยมสรรพนาม บางตำราก็อธิบายว่ามันคือคำสรรพนามชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ หมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนนามหรือข้อความที่กล่าวมาแล้ว หรือที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าก็คือระบุชัดเจนเฉพาะเจาะจงลงไป เช่นคำว่านี่ คำว่านั่น คำว่าโน่น คำว่าทั้งนี้ ทั้งนั้น เช่นนี้ เช่นนั้น อย่างนี้ อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นี้คือหนังสือที่ฉันชอบ นี้คือหนังสือที่ฉันชอบ คำว่านี้เป็นคำสรรพนามชนิดนิยมสรรพนาม หรือสรรพนามชี้ระยะ หรือสรรพนามชี้เฉพาะเจาะจง เพราะคำว่านี้ได้ระบุเฉพาะเจาะจงลงไปแล้วว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ฉันชอบค่ะ ต่อไปชนิดที่สาม คำสรรพนามบอกความไม่เจาะจง หรืออนิยมสรรพนาม อนิยมสรรพนาม เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนนามทั่วๆไป ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ อาจจะใช้คำว่าอะไร ใคร ที่ไหน ผู้ใด อย่างไร เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ใครจะมากับฉันก็ได้ ใครจะมากับฉันก็ได้ ในประโยคนี้ไม่ได้ระบุชี้เฉพาะว่าต้องการให้ใครมากับฉันค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าใครในประโยคนี้ จึงเป็นคำสรรพนามชนิดอนิยมสรรพนาม หรือชนิดไม่ชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีคำว่าใคร ซึ่งน่าจะอยู่ในประโยคที่เป็นคำถาม แต่ใครตัวนี้อยู่ในประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นประโยคต่างๆที่เป็นอนิยมสรรพนามมักจะเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ต่อไปชนิดที่สี่ คำสรรพนามใช้ถาม หลักภาษาเรียกว่า ปริจฉาสรรพนาม ปริจฉาสรรพนาม หมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนนามในประโยคคำถามค่ะ อาจจะใช้คำว่าใคร อะไร ผู้ใด ที่ไหน อย่างไร อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ใครทำแก้วแตก ใครทำแก้วแตก ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าใครในประโยคนี้ จึงเป็นคำสรรพนามชนิดปริจฉาสรรพนาม หรือคำสรรพนามใช้ถามค่ะ ตัวอย่างต่อไป เธอเกิดที่ไหน เธอเกิดที่ไหน ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามเช่นเดียวกันค่ะ เพราะต้องการรู้ว่าเธอเกิดในสถานที่แห่งใด เพราะฉะนั้นคำว่าไหนในประโยคนี้ จึงเป็นคำสรรพนามชนิดปริจฉาสรรพนาม หรือคำสรรพนามใช้ถามค่ะ ต่อไปเป็นข้อสังเกตระหว่างปริจฉาสรรพนาม และอนิยมสรรพนามนะคะ ถึงแม้จะมีคำว่าใครอยู่ในประโยคเหมือนกัน แต่ใจความของประโยคหรือความหมายของประโยคแตกต่างกันค่ะ คำว่าใครที่เป็นปริจฉาสรรพนามจะอยู่ในประโยคคำถามค่ะ ส่วนใครที่เป็นอนิยมสรรพนามจะเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เช่น เมื่อเช้านี้ใครมาหาฉัน เมื่อเช้านี้ใครมาหาฉัน ประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม เพราะฉะนั้นใครจึงเป็นปริจฉาสรรพนามค่ะ ต่อไป ใครจะมาหาฉันก็ได้ ใครจะมาหาฉันก็ได้ ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นใครตัวนี้จึงเป็นอนิยมสรรพนามค่ะ ต่อไปคำสรรพนามชนิดที่ห้า คือคำสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ บางตำราก็เรียกว่าคำสรรพนามแยกฝ่าย ทางหลักภาษาเรียกว่าวิภาคสรรพนามค่ะ หมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนนาม หรือสรรพนามที่แยกออกเป็นแต่ละคนแต่ละสิ่งหรือแต่ละพวกค่ะ มีคำที่น่าสังเกตใช้กันอยู่สามคำ ก็คือคำว่าต่าง คำว่าบ้าง และคำว่ากันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นักฟุตบอลต่างเล่นกันเต็มที่ นักฟุตบอลต่างเล่นกันเต็มที่ คำว่าต่างในประโยคนี้เป็นคำสรรพนามชนิดวิภาคสรรพนาม หรือสรรพนามแยกฝ่ายค่ะ ต่อไป คนเราบ้างก็มีดีบ้างเสียบ้าง คนเราบ้างก็มีดีบ้างเสียบ้าง คำว่าบ้างในประโยคนี้เป็นคำสรรพนามชนิดวิภาคสรรพนาม หรือคำสรรพนามแยกฝ่ายค่ะ ต่อไปชนิดที่หก ชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ คือคำสรรพนามเชื่อมประโยค ทางหลักภาษาเรียกว่าประพันธสรรพนามค่ะ หมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนนามหรือสถานที่ที่อยู่ติดกันข้างหน้าค่ะ คำที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำว่าผู้ ที่ ซึ่ง อัน ดัง ผู้ที่ ผู้ซึ่ง อย่างนี้เป็นต้นค่ะ คำว่าสรรพนามเชื่อมประโยค แสดงว่าในประโยคนั้นจะต้องมีประโยคอยู่สองประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใครๆผู้ที่ไม่ประสงค์จะดูลิเก ก็ให้ดูภาพยนตร์ ใครๆผู้ที่ไม่ประสงค์จะดูลิเก ก็ให้ดูภาพยนตร์ ประโยคนี้เราสามารถแบ่งออกเป็นสองประโยคได้นะคะ โดยเราตัดคำว่าผู้ทิ้งไป คำว่าผู้ในประโยคนี้เป็นคำสรรพนามชนิดประพันธสรรพนาม หรือคำสรรพนามเชื่อมประโยคค่ะ เราสามารถแบ่งประโยคนี้ให้เป็นสองประโยคย่อยได้นะคะ เช่น ใครๆที่ไม่ประสงค์จะดูลิเก เป็นประโยคที่หนึ่ง กับประโยคที่สอง ใครๆประสงค์จะดูภาพยนตร์ ใครๆประสงค์จะดูภาพยนตร์ เป็นประโยคที่สอง อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง คนที่เป็นนักกีฬาร่างกายแข็งแรงมาก คนที่เป็นนักกีฬาร่างกายแข็งแรงมาก ประโยคนี้คำว่าที่ เป็นคำสรรพนามชนิดประพันธสรรพนามค่ะ หรือคำสรรพนามเชื่อมประโยค ประโยคนี้สามารถแบ่งออกเป็นสองประโยคย่อย ได้แก่ คนเป็นนักกีฬา คนเป็นนักกีฬาเป็นประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่สอง คนร่างกายแข็งแรง คนร่างกายแข็งแรง เห็นไหมคะ ว่าคำสรรพนามเชื่อมประโยค ประโยคนั้นๆจะมีสองประโยคย่อยอยู่ในประโยคเดียว โดยมีคำว่าผู้ คำว่าที่ คำว่าซึ่ง คำว่าอัน เป็นตัวเชื่อมประโยคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจหรือไม่ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ของคำสรรพนามนะคะ มีอยู่ห้าหน้าที่หลักๆด้วยกันก็คือ ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ เช่น เขาไปโรงเรียน คำสรรพนามคือคำว่าเขา และเขาคำนี้เป็นประธานของประโยคค่ะ หน้าที่ที่สอง ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ เช่น คุณอา คุณช่วยเอานี่ไปเก็บได้ไหม คุณช่วยเอานี่ไปเก็บได้ไหม คำว่านี่ทำไมจึงกะเป็นกรรม เพราะนี่โดนเอาไปเก็บค่ะ แต่ไม่รู้ว่านี่คือสิ่งอะไรนะคะ หน้าที่ที่สาม ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็ม หรือส่วนสมบูรณ์ เช่น เขาเป็นใคร เขาเป็นใคร คำว่าใครตัวนี้จะทำหน้าที่ อธิบายหรือระบุเพิ่มเติมให้รู้ว่าเขาผู้นั้นคือใครค่ะ หน้าที่ที่สี่ของคำสรรพนามทำหน้าที่เชื่อมประโยคในประโยคความซ้อน ก็คือคำที่เราใช้คำว่าผู้ที่ซึ่งอัน หรือประโยคที่มีคำว่าต่างบ้างกันนั่นเองค่ะ หน้าที่ที่ห้า ทำหน้าที่ขยายคำนามค่ะ ที่ทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมของประโยค เพื่อเน้นการแสดงความรู้สึกของผู้พูด และวางหลังคำนามนั้นค่ะ เช่น ฉันแวะไปเยี่ยมคุณปู่ท่านมา ฉันแวะไปเยี่ยมคุณปู่ท่านมา คำว่าท่านขยายคำว่าคุณปู่อีกทีหนึ่งค่ะ ซึ่งคุณปู่เป็นประธานค่ะ และคุณปู่เป็นคำนามค่ะ พอจะเข้าใจไหมคะ นักเรียนเอาหนังสือหลักภาษาเล่มสีฟ้ามาเปิดประกอบในเรื่องของคำสรรพนามด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้และเป็นการทบทวนไปพร้อมๆกับคลิปการสอนของคุณครูค่ะ ต่อไปเป็นการมอบหมายงานของครูเรื่องคำสรรพนามในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนจดบันทึกเนื้อหาในสไลด์ที่สองและสามลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ ให้นักเรียนเขียนจดบันทึกเนื้อหาในสไลด์ที่สองและสามลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนทุกคนมีสมุดวิชาภาษาไทยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะโพสต์ภาพนิ่งในสไลด์ที่สองและสามท้ายคลิปด้วยนะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลว่าจะหาสลิปสไลด์ที่สองและสไลด์ที่สามลำบากนะคะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องคำสรรพนามในวันนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคาบต่อไปเราจะทำใบงานทำแบบฝึกและแบบฝึกหัด ทั้งในสมุดและในหนังสือแบบฝึกหัดไปด้วยกันนะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลนะว่านักเรียนจะไม่เข้าใจ การฟังคลิปการสอนอย่างเดียว ไม่สามารถทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาได้ถูกต้องครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นักเรียนจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมจากการอ่านและการทำแบบฝึกแบบฝึกหัดและแบบฝึกทักษะนะคะ ขอให้นักเรียนเอากลับไปทบทวนทั้งในคลิปการสอนและในสมุดและการเขียนจดบันทึกของนักเรียนนะคะ สำหรับคาบเรียนนี้ครูต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ